สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ทุกทุกท่าน พบกับรัญญาพายิ้ม ช่วงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบ สำหรับคลิปนี้ จะมาดูน้องต้นข้าว พาพ่อพ่อแม่แม่ใจหายใจคว่ำหัวใจจะวายไปตามๆกันนะคะ ไม่กล้านั่งดูหน้าจอเลยกลัวทำใจไม่ได้ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี ครูสลาคุณวุฒิพูดว่าต้นข้าวทำหน้าที่ได้ดี ร้องเป็นลายเซ็นของตัวเอง มีบาดแผลตอนช่วงท้ายเล็กน้อย แม่แม่หายใจไม่ทั่วท้องกระวนกระวาย เหมือนคนสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เป็นห่วงต้นข้าวกัน ได้แต่ภาวนาขอให้น้องต้นข้าวได้ครองแชมป์ต่อ และน้องต้นข้าวก็ทำได้ วันนี้วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด น้องต้นข้าวสาวน้อยรักษาแชมป์ไว้ได้ ขอแสดงความยินดีกับน้องต้นข้าวครองแชมป์ ห้าสิบสอง สมัยดวลเพลงชิงทุน หมุนวงล้อเงินไชโยสะสมเงินทุนไปทั้งสิ้น เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท แชมป์ตัวน้อยขอสู้ต่อเพื่อเป้าหมายใหม่ สร้างบ้านให้คุณย่า พรุ่งนี้อย่าลืมนั่งหน้าจอรอชมรอส่งกำลังใจให้สาวน้อยคนเก่งคนนี้กันนะคะ ในรายการดวลเพลงชิงทุน วันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา สิบแปดนาฬิกา ช่อง one 31 สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง ให้กับรัญญาพายิ้มด้วยนะคะ ขอให้พ่อๆแม่ๆมีความสุขกับการชมน้องต้นข้าวกันนะคะ ขอให้พ่อๆแม่ๆสุขภาพแข็งแรง เดินทางปลอดภัย สวัสดีค่ะ